จังหวัดปทุมธานี ประชาชนแห่ชมพญานาคน้อย น่าตาน่ารักที่อุทยานพญานาควัดดอนใหญ่ จากกรณีบนโลกออนไลน์ได้แชร์ภาพพญานาคหน้าตาน่ารัก โดยไม่เหมือนกับพญานาคทั่วไป ทำให้ต่างมีคนเข้ามาคอมเมนต์และแชร์กันเป็นจำนวนมาก ถึงความน่ารักของพญานาค ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบที่บริเวณอุทยานพญานาควัดดอนใหญ่ คลอง 8 ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยพบว่าอุทยานดังกล่าวอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ปลูกอยู่บนเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ โดยส่วนใหญ่จะเป็นรูปปั้นเกี่ยวกับพญานาคทั้งหมด โดยทางเข้าก็จะมีบ่วงนาคบาศ ให้ประชาชนได้เดินลอด เพื่อเสริมสิริมงคล แต่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือพญานาคที่ถูกสร้างขึ้นมามีหน้าตาคล้ายการ์ตูน ซึ่งเหมือนกับพญานาคทั้งหมดในอุทยาน ซึ่งสร้างความแปลกตาให้กับผู้ที่เดินเข้ามาชื่นชม ทางด้านพระครูสังฆรักษ์สุเทพ ทิติพโล เจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่กล่าวว่า แนวความคิดในการสร้างพญานาคน้อย ก็คือว่า วันหนึ่งอาตมาเดินไปที่อุทยาน แล้วมีญาติโยมพาลูกหลานเข้ามาเยี่ยมชม แต่ลูกหลานที่เป็นเด็กเขากลัวพญานาคที่หน้าตาและท่าทางดุ พระอาจารย์ก็เลยปรึกษาช่างว่าที่ทำแล้วให้เด็กไม่กลัวพญานาคคือ มาแล้วอยากมาอีก อยากมาวัดดอนใหญ่ เพราะว่ามีพญานาคน่ารัก ประมาณนี้ ทางช่างเขาเลยออกแนวความคิดว่าจะปั้นหน้าการ์ตูน คล้ายๆ กูเวลน้อย สมัยตอนที่ท้าวเวสสุวรรณดัง อาตมาก็เลยให้ช่างดำเนินการปั้น เมื่อปั้นออกมาแล้วและมีคนมาถ่ายรูป เอาไปลงโซเชียล ก็เลยกลายเป็นไวรัลขึ้นมา โดยมีเด็กมาเห็น ผู้ปกครองเห็นก็มีรอยยิ้ม ก็เลยพากันมาถ่ายรูป แล้วก็อยากจะมาอีก รบเร้าให้พ่อแม่พามา ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ นี่ก็คือสิ่งที่จูงใจให้เด็กได้เข้ามาวัด มาธรรมอุทยาน ได้ไหว้พระ ได้รับพรจากพระ เพื่อฝึกฝนอบรมจิตใจเด็ก ไว้เวลาโตจะได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งนอกจากนี้ทางอุทยานพญานาคก็ได้ออกแบบปั้นพญานาคมาหลายรูปหลายอย่าง เช่น พญานาคยิ้ม ปู่ย่ายิ้ม อยู่ตรงทางเข้าเกาะพญานาค เวลาจะมาเยี่ยมชมอุทยานพญานาค ก็จะต้องเดินลอดบ่วงนาคบาศ ก็จะเป็นไฮไลท์ของทางวัดเหมือนกัน หลังจากที่เดินจากบ่วงนาคบาศแล้ว ขึ้นเกาะอุทยานของพญานาคศรีตระกูลแล้ว ก็จะได้เห็นพญานาคยิ้มทั้งสองข้าง โดยคนที่เขามาเยี่ยมชม ก็จะตั้งชื่อว่าปู่ยิ้มย่ายิ้มไว้ต้อนรับโยม โดยอุทยานแห่งนี้อาตมาสร้างเสร็จไปแล้วประมาณ 70% ซึ่งตั้งใจว่าจะเสร็จตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่คนที่เป็นช่างปั้นเขาจะต้องใช้จินตนาการทางศิลปะของเขา ก็เลยทำให้ยังสร้างไม่แล้วเสร็จ แต่ก็ไม่เกินประมาณ2 เดือนน่าจะแล้วเสร็จทั้งหมด แต่ส่วนพญานาคน้อย ตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จ โดยคาดว่าจะปั้นเสร็จและทาสีภายในวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 นี้ ก็อยากฝากเชิญชวนให้คุณโยมได้ร่วมกันมาทำบุญที่อุทยานธรรม อุทยานพญานาค วัดดอนใหญ่ ร่วมกันสร้างพระนอนความยาว 109 เมตร จะได้มีการเริ่มก่อสร้างหลังจากที่ลานพญานาคเสร็จสิ้นลง ก็ขอทำตามกำลังศรัทธา มีมากทำมาก มีน้อยทำน้อย ตามกำลังศรัทธา ที่ยอมทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่น ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนครอบครัว ก็มาร่วมทำบุญที่วัดดอนใหญ่ได้เลย
ก็ขอเจริญพร เนาะแนวคิดก็ไม่มีอะไรโยม เนาะวันนั้น ได้ขึ้นไปดูอุทยานแล้วก็มีโยมเขามาพาลูกพาหลานมา แล้วทีเนี้ยลูกหลานเขากลัวพญานาคที่หน้าตาท่าทางดุดุ เนาะพระอาจารย์ก็เลยปรึกษาช่างว่าเอ๊ะ เราจะมีอะไรที่ ทำแล้ว ให้เด็กไม่กลัวพญานาคอยากมาอีกมาแล้วอยากมาอีกให้ไปรบพ่อแม่ว่าเอ้าหนูอยากไปวัดดอนใหญ่เพราะว่ามีพญานาคน่ารักอะไรประมาณนี้ ช่างเขาก็เลย ออกแนวความคิดว่า จะปั้นเป็น นาคการ์ตูน คล้ายๆกุเวนน้อยที่สมัยท้าวเวสสุวรรณดังๆเขาก็บอกเอา ตามสะดวก แล้วก็ปั้นออกมาแล้วก็อย่างที่เห็น ก็เป็น ไวรัลอยู่ทุกวันนี้ก็คือมีเด็กมาเห็นผู้ปกครองมาแล้วก็ อมยิ้ม เนาะเด็กมาเห็นแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็อยากจะมาอีกลบเล้าพ่อแม่มาตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ นี่ก็คือจะเป็น สิ่งที่จูงใจเนาะให้เด็กได้เข้ามาวัดมาได้มาธรรมอุทยานก็ได้มาเข้าวัดได้ไหว้พระนะได้ รับพรจากพระเพื่อ ฝึกฝนอบรมจิตใจเด็กไว้เพื่อโตแล้วก็ได้ ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ประมาณนี้เนาะก็ขอเจริญพร
สมเกียรติ ทรัพย์เฉลิม ภาพข่าวจังหวัดปทุมธานี PP News Thailand รายงาน ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร
จังหวัดสุรินทร์
098-389-4577 หรือโทร
วันที่ 12 มิถุนายน 2568 ที่อำเภอพนมดงรัก
099-349-6888
นายเอกอนันต์ศรีอินทร์
ไอดีไลน์ต้น TON0648370198
นายอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และนายไพศาล วุฒิลานนท์ผู้ตรวจการกระทรวงศึกษาธิการ
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา
ภาคอีสาน มอบสิ่งของและ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
พร้อมมาตรวจให้ขวัญกำลังใจ
ติดกับหมู่บ้านจัดสรร
ที่ปราสาทตาเมือนธม
ที่ดินอยู่ตรงข้าม
พร้อมด้วยรองศึกษาธิการภาค 13 นายสัมมนาการบุญเรืองและคณะ
น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอนเสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน
ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและติดตาม
ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา
เตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัย
สนใจโทร
ตามแผนเผชิญเหตุ กรณีความไม่สงบ
098-389-4577 หรือ
ชายแดนไทยกัมพูชา ของโรงเรียนที่ตั้งอยู่ตามแนวตะเข็บ
099-349-6888
ชายแดนไทยกัมพูชา
ID Line ต้น 0648370198
ขอขอบคุณภาพข่าวทีมข่าวภูมิภาค PP News Thailand
สวัสดีครับขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่
รายงาน
102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON 0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON 0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม
ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 5 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา ขายเหมาในราคา 5,900,000 บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 หรือ ID Line TON 0643870198
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line ต้น TON 0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวกโฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 0983894577 หรือ 0993496888 ID Line ต้น 0648370198 ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 5 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา ขายเหมาในราคา 5,900,000 บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร 0983894577 หรือ 0993496888 หรือ ID Line TON0643870198